สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมต้านะครับ มาจากเพจ Guitar Rider วันนี้เราจะมารีวิว diend Driver จากซีรีส์ markrider จี โอ ครับผม มามาเริ่มรีวิวกันเลย ของที่เขาให้มาก็จะมีตัว diend Driver นะครับ อันนี้เป็นตลับใส่การ์ดของเขา อันนี้บรรจุการ์ดได้ ยี่สิบ ใบนะครับ ซึ่งให้มาน้อยมากๆ มันใส่ไม่พอเราก็ต้องไปซื้อแยกเอานะครับ ส่วนตัวของเล่น diend Driver ก็จะมีลูกเล่นที่เหมือนกับตัว ดี เอ็กซ์ ตัวเก่า จะเป็นสีดำน้ำเงิน มาเริ่มเล่นกันเลย อันนี้เป็นการ์ด การ์ด diend เป็นตัว markrider diend เองนะครับ เรามาเริ่มใส่การ์ดกันก่อน อันนี้จะเป็นเสียงยิงเขา เราถ้าเราไม่ใส่การ์ดก็จะไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับ อันนี้ ถึงชักก็ยิงออกมาเป็นเสียงเดียวกัน มา เรามาลองใส่การ์ดใบแรกกัน อันนี้จะเป็นเสียง standby ก่อนจะแปลงร่างนะครับ เสียงของเขาก็จะประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองทำให้ดูอีกรอบ นี่นะครับ ใส่การ์ดเข้าไปตรงนี้ เราก็จะเห็นไฟ แอล อี ดี จากตรงนี้ครับ สองดวง มา ลองตัวอื่นกันบ้าง ตัว diend Driver ได้สามารถใส่การ์ดทับตัวเก่าที่เรามีอยู่แล้วได้นะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ ตัวนี้เป็น kuuga Ultimate ลองใส่กันที่เสียงต่างจากออกไปเพราะว่าตัว diend Driver เนี่ย สามารถ Summon Rider เรียก Rider จากยุคต่างๆมาได้นะครับ ก็เลยเสียงมันก็จะต่างไป มาลอง agito กัน อันนี้เป็น agito ร่าง Complete อันนี้เป็นพระรองจากไรเดอร์ agito จะเป็นหุ่น จี ทรี นะครับ ตัวนี้ ทับเข้าไปเลย เรามาเริ่มเอาการ์ดออกกันก่อน นะครับ อันนี้เป็น ryuki เซอร์ไว
P P
เป็นร่างสุดยอดนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นพระรองจากเรื่อง markrider ryuki ที่ชื่อว่าไนท์นะครับ มาตัวต่อไป อันนี้อันนี้จะเป็น faiz Buster Form เป็นร่าง เอ่อ ที่โผล่มาในซีรีส์และออกมาใน The Movie ของ markrider faiz เองนะครับ ตัวนี้ เสียงก็จะประมาณนี้
มัน
อันนี้เป็น markrider ไคซะที่เราเห็นเขาจะตายบ่อยๆในซีรีส์นะครับ ชอบกลายเป็นทรายไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ตัวนี้
อะไร อะไร ชี เอ
อันนี้เป็น markrider Blade King Form นะครับ ตัวนี้ มา นี่นะครับ
ฝุ่นมันเยอะมันไม่ได้ใช้
อันนี้ก็จะเป็นพระรองนะครับ จาก markrider Blade ตัวนี้
ก้อน
นี่แหละครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงของทั้งหมด ใน ตัวของ diend Driver นะครับ อันนี้ก็จะ อันนี้เป็นสินค้า P บันไดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะ แต่เรื่องที่ต้องป้องกันคือเรื่องสีครับ ดีเทลตรงสีดำตรงช่วงนี้มันเป็นสีดำด้าน มันจะทำให้ถ้าสมมติว่าเราวางซีซัวปุ๊บ ไปเกิดไปขูดเป็นรอย อ่ะ ของตอนนี้ก็จะกลายเป็นของที่ไม่สวย ส่วนใหญ่คนที่เป็นรอยเขาจะไปทำสีใหม่หมดนะครับ ตัวนี้ก็ สวย สวยมาก ถือว่าโดนใจวัยรุ่นหลายๆคนที่กำลังเข้ามาเก็บ ตอนนี้ก็ก็ต้องขอลาลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ขอ ขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คนละหนึ่ง กด กด ให้ผม ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ